คลิปวิดีโอแนวไหนที่มีโอกาสทำให้คนดูคลิปของเราจบได้ จากประสบการณ์ของผมเลยนะครับ ที่ทำช่อง ยูทูบ มาหลายแนว แล้วก็ได้ลองผิดลองถูกมานะครับ คลิปแนวสอนแนวให้ความรู้เนี่ยจะทำให้คนดูคลิปของเราแทบจะจนจบได้เลยครับ แล้วจะเป็นคลิปแนวสอนแบบไหนบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนเลยนะครับ อย่างเช่น คลิปแนวทำอาหารนะครับ สูตรทำอาหาร ทำอาหารยังไง อันนี้เราก็จะได้กลุ่มคนที่ไม่เคยทำอาหารมาก่อน ไม่มีความรู้เกี่ยวกับตรงนี้เนี่ยมาดูคลิปของเรา ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเขาจะมีโอกาสดูคลิปของเราซ้ำไปซ้ำมา เพราะว่าเขาอาจจะยังทำไม่เป็นในครั้งแรก เราก็มีโอกาสที่จะได้รายได้จากตรงนี้เยอะขึ้น ถ้าเกิดเราทำอาหารไม่เป็น เราก็อาจจะสอนในส่วนอื่นๆก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นสอนการใช้โทรศัพท์ สอนการเข้าเว็บไซต์นั้นเว็บไซต์นี้ สอนการเขียนแบบ สอนการทำอะไรต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายครับ อยู่ที่เราถนัดเลย คลิปเหล่านี้เนี่ยยอดวิวมันจะค่อยๆขึ้นนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าจะสามารถได้เงินแบบ passive income ได้เรื่อยๆ อย่างเช่นพวกสูตรอาหารต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีการเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนแปลงอะไรไปนะครับ อีก ห้า ปีหรือ สิบ ปีเนี่ย มันก็ยังสร้างเงินให้เราได้ต่อไป ยังไงแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแนวนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับว่าทำแล้วได้ผลยังไงบ้างนะครับ